เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล
ไม่แต่
พี่พันขายเท่าไหร่
ฮะ
พี่พันเขาขายเท่าไหร่
หมื่นเจ็ดตอนนี้ มัดไม่มา
และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมพลตรีกรยุทธ์วัฒนวรางกูลรองเจ้ากรมการทหารช่าง ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้ากรมการทหารช่างและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ที่ได้กรุณาให้เกียรติมา ในพิธีส่งมอบพื้นที่ โครงการปรับปรุงพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของรัฐบาล ที่ดำเนินการโดยกองทัพบก ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีแผนงาน โดยในส่วนของกรมการทหารช่าง รับผิดชอบสนับสนุนในพื้นที่ สิบสอง จังหวัด ยี่สิบห้า แผนงานกรมการทหารช่าง และหน่วยทหารช่าง รับผิดชอบดำเนินการทั้งสิ้น เก้า แผนงาน
ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญทุกภาคส่วน ปีนี้ที่เกิดไทยได้แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของกองทัพบกโดยมีโครงการทหารช่างเป็นหน่วยหลักในการสนับสนุนการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของรัฐบาล ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆรวมถึงบริเวณคลองอู่เรือซึ่งปรับปรุงแล้วเสร็จและจะได้ไปทำพิธีส่งมอบในวันนี้ค่ะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะก็จะเป็น
ราชการจังหวัดราชบุรี ท่านรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านผู้อำนวยการสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรี ท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดราชบุรี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการคณะนายทหารผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีที่รักทุกท่าน จากการที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กองทัพบก ดำเนินโครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำ และปลายน้ำ และพื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ซึ่งกองทัพบก ได้มอบให้กรมการทหารช่างเป็นหน่วยรับผิดชอบอำนวยการ และกำกับดูแลในภาพรวม กรมการทหารช่าง ได้วางแผนให้หน่วยทหารช่างเข้าปฏิบัติงาน โดยกำหนดแผนงานกระจายลงไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ของจังหวัดราชบุรี ได้มีการแบ่งมอบงานพัฒนาแหล่งน้ำหลายโครงการ ทั้งนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี
การจังหวัด และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมในนามของจังหวัดราชบุรีและพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดราชบุรี รู้สึก ดีใจและก็ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ ข้าราชการทหารโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังพล ของกรมการทหารช่าง ซึ่งมีที่ตั้งหน่วย อยู่ที่จังหวัดราชบุรีและส่วน
ลำดับที่สอง นางสมพร ศรีระอุดร บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ สาม ตำบลบ้านไร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
มอบอุปกรณ์กีฬานะคะให้แก่ นักเรียนนะคะโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ค่ะการสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของจังหวัดราชบุรีค่ะ
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติได้กรุณามอบต้นไม้ให้แก่กำลังพลและครอบครัวนาทองประกาย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่
ค่ะก็มีสองชุดด้วยกันนะคะชุดนี้เป็นชุดแรกค่ะ